เส้นทางความรักของคุณและเขานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเส้นทางความรักเส้นนี้นะคะ สุดท้ายแล้วจะเป็นอย่างไรนะคะ เป็นพลังงานรวมนะ ดวงของหลายๆคนรวมกันนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ รับไปแต่พลังงานดีๆเท่านั้นค่ะ อะไรที่ฟังแล้วไม่สบายใจนะคะ ให้คุณวางลงเอาไว้ตรงนี้นะ ไม่ต้องเก็บไปคิดไปเครียดนะคะ ไปใส่ใจใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ ฟังไว้เป็นแนวทางเท่านั้นก็พอค่ะ ถ้าเป็นพลังงานดีๆนะคะ ขอให้คุณรับไปโดยที่ไม่ต้องมีเงื่อนไขนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานนะคะ ในความสัมพันธ์กันก่อนนะคะ5ถ้วยนะคะ 6ถ้วย ราชินีถือดาบ 5ดาบ คุณมีประเด็นกันอยู่นะเนี่ย 1ถ้วย ราชาถือเหรียญ The Magician 10ไม้ มีความหนัก มีความเหนื่อยในความสัมพันธ์จริงๆนะคะ มีความเบื่อหน่ายเกิดขึ้นนะ 4ถ้วย โอเคนะคะ ค่อนข้างชัดเจนว่า สถานการณ์ในความสัมพันธ์ในตอนนี้นะ ดูแล้วนะคะ อึดอัดนะคะ ดูแล้วไม่มีความสุข เท่าที่มันควรจะเป็น ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่คุณทั้งสองคนมีสถานะที่ชัดเจนแล้วนะคะ แต่ว่ามันดูไม่ชัดเจนและไม่มั่นคงเหมือนสถานะที่ให้กัน เพราะมันมีการหลอกลวงกันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ มีบางอย่างที่ทำอะไรลับหลังกัน มีกรณีแบบนี้นะ อีกกรณีหนึ่งนะคะ ถ้าไม่ได้มีการทำอะไรลับหลังกัน ก็จะเป็นเรื่องของครอบครัว ที่เข้ามามีอิทธิพลต่อความสัมพันธ์นี้ ทำให้ความสัมพันธ์นี้เนี่ยค่ะ มีความรู้สึกเหมือนกับมองไม่เห็นเส้นทางวันข้างหน้าด้วยกัน แล้วการพูดการคุยเนี่ย ก็ดูเหมือนกับว่าแข็งด้วยกันทั้งสองคนนะคะ หนึ่งคนเป็นราชินีถือดาบ อีกหนึ่งคนเป็นราชาถือเหรียญนะคะ หนึ่งคนเป็นธาตุลมหนึ่งคนเป็นธาตุดินน่ะ แต่ว่าพลังงานที่ออกมาเนี่ยบีบอกได้เลยนะว่าเป็นคนที่ดื้อด้วยกันทั้งสองคนแล้วบางทีนะคะบางคู่นะอาจจะเป็นเพื่อนกันมาก่อนก็ได้ค่ะ นะคะแล้วตอนที่คบกันแรกๆเนี่ยต้องบอกว่า มันเป็นความรักที่ดีค่ะมันเป็นความรักที่เติมเต็มเป็นความสุขของกันและกันจริงๆ แต่พอเวลาผ่านไปถ้าคุณเป็นครอบครัวกันบีก็มองว่าบางคู่มีลูกด้วยกันแล้วนะคะตามในภาพนี้เลยนะ แต่บางคู่ก็ยังแต่สถานะนั้นชัดเจนนะคะรู้ว่าเราเป็นแฟนกันเป็นคู่ชีวิตเป็นคู่รักประมาณนี้นะคะ แต่ในความสัมพันธ์เนี่ยต้องบอกว่าดูเหมือนมันจะไปได้ด้วยดีจริงๆนั่นแหละ แต่มันมีความทุกข์ความเศร้าเกิดขึ้นนะคะแบบบ่อยๆซ้ำๆซึ่งคนที่กระทำความผิดไม่ได้รู้ตัวเองเลยว่าผิดไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือว่าฝั่งเขาก็ตามแต่บีมองว่าทั้งคุณและเขามีอารมณ์ที่ร้อนเหมือนกัน หนึ่งคนน่ะจะค่อนข้างที่จะ พอโมโหขึ้นมาน่ะจะพูดเลยนะคะจะพูดคำที่ไม่ดีออกมานะคะอาจจะทำลายข้าวของด้วยแหละ แต่ว่าอีกคนนึงเนี่ยค่ะโมโหเงียบค่ะเดินออกจากบ้านเลยเดินออกจากห้องเลยแล้วปิดประตูเสียงดังมันจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ อันนี้บีเพียงแค่อธิบายให้คุณมองเห็นภาพนะคะ มันอาจจะไม่ได้เป๊ะอย่างที่บีพูดก็ได้เนาะเพราะว่าอย่างที่บีพูดเสมอว่าบีจะพูดในสิ่งที่พี่ไพ่เขาส่งมาให้ในเว็บแรกเท่านั้น นะแต่บรรยากาศอะค่ะมันจะไม่ต่างกัน เพราะในตอนนี้บีเห็นแล้วว่าความสัมพันธ์นะมันดูไม่มั่นคงแล้วมันอึดอัดมาก นะคะแล้วมันก็เป็นแบบนี้ค่ะกินระยะเวลามาหลายเดือนแล้ว4 เดือน5 เดือนแล้วนะคะบางคนกินระยะเวลามาเป็นปีแล้วอะที่ความสัมพันธ์มันไม่มีความสุขอะค่ะ แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่ามันจะไปสิ้นสุดตรงไหน นะคะครอบครัวไม่เห็นด้วยก็มีแต่การ ยุแยงทำให้คุณทั้งสองคนนะคะทะเลาะกัน ก็เข้ากันไม่ได้ ถ้าหากว่าของใครมีความสัมพันธ์ซ้อนมีการทำอะไรลับหลังกัน มันก็ดูเหมือนกับว่าเลื้อรังกันมานะคะเป็นเนื้อร้ายที่มันกัดกิน ในใจนะคะมาตลอด ระยะเวลานานพอสมควรแล้ว ตัดสินใจเลือกไม่ได้ สถานการณ์ออกมาเป็นประมาณนี้นะคะ จากหน้าไพ่ตรงนี้นะไม่มีราศีที่เจาะจงนะคะแต่ถ้าเป็นธาตุก็มาครบทั้ง4ธาตุเดี๋ยวเราค่อยไปดู วันเกิดวันที่ตอนท้ายคลิปก็แล้วกันเนาะเพราะว่าตรงนี้คือดินน้ำลมไฟออกมาครบนะคะ แต่ตัวตนน่ะก็อย่างที่บีพูดไปแล้วฝั่งหนึ่งอะค่ะเป็นลมฝั่งหนึ่งเป็นดินนะคะ แต่เป็นดินที่มีแรงสั่นไหวตลอดเวลา ลมก็เป็นลมแบบเฮอริเคนนะคะ พายุแบบนั้นเลยนะ เรามาดูซิว่าเส้นทางความรักของคุณและเขานะคะ จะเป็นอย่างไรนะ 8 เหรียญ ก็ยังอยู่ในความสัมพันธ์กันนะ 9 ไม้ แต่ค่อนข้างที่จะหนักหน่วงจริงๆค่ะ ก็ยังไม่เข้าใจกันอยู่ดีนะคะ ราชาถือถ้วยเหมือนบรรยากาศจะเริ่มดี เดี๋ยวเปิดให้ครบก่อนนะ เด็กถือไม้ The Hierophant โอเค The Devil 7 เหรียญ 4 เหรียญ 3 เหรียญ ต้องบอกว่าเส้นทางความรักของคุณและเขานะคะ ที่ออกมาในส่วนของคำตอบตรงนี้ ดูเหมือนบรรยากาศมันจะดีขึ้น แต่มันไม่ได้ดีทั้งหมด ดีขึ้นในที่นี้นั่นคือการที่คุณและเขานะคะ ยังอยู่ในความสัมพันธ์กัน ยังไม่ได้ปล่อยมือจากกัน แต่ความสัมพันธ์บีต้องบอกคุณตามตรงเลยว่า มันจะยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไปมากนักนะคะ แต่สุดท้ายของเส้นทางความรักนี้ นั่นก็คือทุกอย่าง ความถูกต้องนะคะ ถูกต้องตามกฎหมาย ถูกต้องตามศีลธรรม นั่นคือการที่สุดท้ายแล้วเนี่ย เขาจะตัดบุคคลที่3ออกไปได้ ถ้าหากว่าคุณมีความสัมพันธ์ซ้อนกันอยู่ แต่เรื่องของครอบครัวเนี่ยค่ะ ค่อนข้างเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ก็จะต้องได้มีการพูดคุยกันว่าเราจะสามารถนะคะ หาจุดกึ่งกลางระหว่างกันและกันได้อย่างไร เพราะบีมองว่าคุณทั้งสองคนน่ะมีอารมณ์ร้อนนะคะ หากันน่ะ มันเลยทำให้ไม่สามารถที่จะ หาคำพูดดีๆ ความสบายใจให้กันและกันได้เลยตลอดระยะเวลาหลายเดือนที่ผ่านมา ไพ่ก็บอกว่าถ้าในช่วงนี้นะคะ คุณแยกกันอยู่ ไม่ว่าคุณจะแยกกันอยู่มานานแค่ไหนแล้วก็ตาม บางคนแยกกันมานะคะ 8 เดือน 9 เดือน บางคนแยกกันมา 8 สัปดาห์ 9 สัปดาห์ การแยกกันอยู่ในครั้งนี้อะค่ะ มันจะทำให้คุณทั้งสองคนนะได้มีการทบทวน นะคะ ได้มีการทบทวน แต่สิ่งหนึ่งที่พี่อยากจะบอกก็คือว่า ทุกอย่างนะคะจะต้องได้มีการเปิดใจคุยกัน แล้วถ้าตามหน้าไพ่เนี่ยเส้นทางความรักของคุณและเขาน่ะจุดเปลี่ยนนะคะมันอาจจะเกิดขึ้นภายในมกรานะคะหรือภายใน8สัปดาห์นะคะหรือ8เดือนก็ได้เพราะว่าตัวเลขเลข8เนี่ยเป็นเลขที่สำคัญนะที่ออกมาจากหน้าไพ่อะค่ะ แล้วเดือนมกรานะคะก็เป็นเดือนที่สำคัญมากๆด้วยเพราะฉะนั้นแล้วนะคะในเส้นทางความรักของคุณและเขา จริงๆแล้วถ้าในตอนนี้พักกันอยู่ห่างกันอยู่แยกกันอยู่ไม่ว่าจะแยกบ้านแยกห้อง ใดๆก็ตามนะคะที่รู้สึกว่าเราคุยกันแล้วก็มีแต่จะทะเลาะหลังจากที่ห่างกันไปแล้วอะค่ะจะได้กลับมาพูดมาคุยกัน คุณทั้งสองคนจะเห็นคุณค่าในความรักครั้งนี้มากขึ้นแล้วจะมีความรู้สึกว่าอยากจะถนอมแล้วก็รักษากันเอาไว้ แต่บีน่ะก็ยังเห็นไพ่ของคนดื้อนะคะออกมาอยู่นะเนี่ยค่ะ อัศวินถือไม้อะก็ยังเป็นคนดื้อนะคะที่ยังไม่ค่อยจะฟังแต่บีอยากจะบอกว่าไม่ว่าคุณจะดื้อหรือเขาจะดื้อก็ตาม การพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับความสัมพันธ์นะคะจะต้องใช้สติและความใจเย็นในการพูดคุยกัน แล้วความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะเข้าสู่สภาวะปกติ หรือนะคะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ ถูกต้องและยุติธรรมอีกครั้ง เพราะก่อนหน้านี้นะถ้าคุณย้อนกลับไปในวันที่คุณรักกันใหม่ๆนะคะหรือใครเป็นเพื่อนกันมาก่อนแล้วคุณมองย้อนกลับไปอ่ะ มันเป็นช่วงเวลาที่ดีนะ แต่บีว่าปัญหามันเริ่มเกิดตอนที่คุณทั้งสองคนคบกันแบบจริงจังนะคะบางคนพอเริ่มเป็นแฟนกันก็เริ่มมีนิสัยตัวตนของตัวเองออกมาเริ่มไม่ยอมกันละ บางคนก็เพิ่งจะมาเริ่มในตอนที่เป็นครอบครัวกัน นะคะเพราะฉะนั้นเราเนี่ยค่ะคุณนะคะกับเขาเนี่ยจำเป็นมากๆเลยค่ะที่จะต้องพยายามนะคะทำให้ความสัมพันธ์นะคะมันสามารถที่จะหาจุดกึ่งกลางระหว่างกันและกันได้แล้วความรักของคุณและเขาน่ะจะเดินไปข้างหน้าได้แบบยาวๆเลยนะเพราะเส้นทางความรักเส้นนี้เนี่ยค่ะสุดท้ายเราเนี่ย คุณทั้งสองคนนะคะก็จะอยู่คู่กันไปอะนะคะ เนี่ยค่ะสุดท้ายแล้วคุณทั้งสองคนก็จะอยู่คู่กันไปนะคะ ตราบเท่าที่คุณทั้งสองคนต้องการกันและกันเลยจริงๆความถูกต้องนะคะการได้เคลียร์กันทุกอย่างค่ะมันจะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้แม้ว่าบรรยากาศในความสัมพันธ์ในตอนนี้มันจะดูเงียบเหงานะคะ แต่บางทีมันอาจถึงเวลาที่จะต้องตัดสินใจแล้วนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยค่ะถ้าคุณคิดจะทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้หรือเขาคิดที่จะทำอะไรเพื่อความสัมพันธ์นี้นะคะก็ขอให้ใช้สติและความใจเย็นในการแก้ไขปัญหาความสัมพันธ์นี้นะเพราะว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ยค่ะยังไงก็ไปกันได้อีกไกลนะคะ มาดูพี่นางฟ้าค่ะ หัวใจที่แตกสลายนะ หัวใจที่เจ็บปวดนะคะ การกลับมาของคนรักเก่านะคะ การกลับมาน่ะก็เพราะว่าคุณทั้งสองคนมีความเป็นคู่จากอดีตชาติของกันและกันนะ ก็เลยยังไม่สามารถตัดกันขาดได้นะคะ แล้วก็บางคู่เนี่ยค่ะ มีความเป็น twin flame ของกันและกันด้วยนะคะ มีความเป็นคู่ทางจิตวิญญาณของกันและกัน ความสับสน ความลังเลใจนะคะ หลายๆอย่างเนาะที่มันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ ในบางครั้งเนี่ยตัวของคุณนะคะ หรือตัวของเขาน่ะก็จำเป็นจะต้องใจเย็นๆนะคะ ในการคิดตัดสินใจ โดยเฉพาะคนที่เป็นครอบครัวกัน แล้วก็มีลูกด้วยกันแล้วนะคะ คุณต้องใจเย็นๆจริงๆในการคุยกันนะคะ ไม่ว่ามันจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นก็ตาม การให้อภัยนะคะ แล้วก็การลืมบางอย่าง จำเป็นแล้วก็สำคัญมากๆในความสัมพันธ์นี้นะคะ สุดท้ายนะคะ มาดูวันที่วันเกิดราศีนะคะ ราศีเมษนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ 1 คนที่เกิดวันที่ 17 คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ 19 คนที่เกิดวันที่ 16 ค่ะ คนที่เกิดวันที่ 27 นะคะ คนที่เกิดวันที่ 30 โอเค ส่วนตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็มี 21 97 79 85 และ 51 นะคะ โอเคค่ะ ครบเรียบร้อยสำหรับคลิปนี้เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ